คือตอนเนี้ยสมมุติถ้าเกิดพี่
Flee, and a spear will find your back.
จริง what the fuck มันเอาทั้งแผ่นเอาทั้งปลอกที่ทีมกูเลือกไว้อยู่อย่างนั้นเหรอ poppy พี่ชนะทันเดิลนะ พี่พูดเลย แต่ผมชนะบ้านพี่นะไอ้ไอ้ไอ้นี่เจอรี่เหรอ
I'm no hero. Just a yordle with a hammer.
เขาลง ก็ได้ ชอบพี่มากเลยนะ เมื่อก่อนขึ้นฟีด TikTok ผมบ่อยมาก เพิ่งได้มาดูสด TikTok พี่นี่ยังขึ้นอยู่อีกเหรอ เท่จัง พี่ไม่ได้ลงคลิปมานานแค่ไหนแล้ววะดูหน่อย คลิปล่าสุดนี่ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะ ปิดเสียงอยู่โอเค สิบเอ็ดเดือนสี่อ่ะ สี่เดือน แบบหายไปเลย อยู่ๆแบบคลิปสุดท้ายแล้วก็หายไปเลย ทุกวันนี้พี่อยู่ใน YouTube นะ แต่แต่แบบจะหากันไม่เจอ ไม่มีเวลาว่างดูสดหรืออะไรก็ตามแต่ พี่อยู่ทุกที่ เดี๋ยวก็จะได้ต้องไปทำลง TikTok แล้ว แต่กูว่าคงจะต้องไปสร้างฐานคนดูใหม่อะกูว่าในนั้นก็คงลืมหน้ากูหมดแล้วแหละ อัพคลิปใหม่ไปงงอะเหี้ยนี่ใคร Elastic Shop เป็นเพจเติมเกมแน่นอนก็ถูกกว่าเติมเองนะ นี่ เข้ามาที่เพจได้อย่างพี่เลย พิมพ์ว่า Elastic Shop มีทั้ง lolpc lol Lip และก็ ที เอฟ ที Mobile ส่วนใครที่สนใจจะเติม ที เอฟ ที อ่ะ ทางร้านแนะนำว่า เอาเป็นเติมในมือถือดีกว่า จะถูกกว่า โอเคนะทุกคน ได้ตังค์ก็ไปทำเพื่อนเป็นเพื่อนที่เพื่อนไว้วานมาดิ เพื่อเพื่อนหรือเพื่อตังค์ไม่ได้ตังค์นะ เอาจริง ๆ แล้วก็ งานงานงานตบไหลเหรอ แต่ก็ยินยินดีอ่ะ มันไม่ได้ยากอ่ะ ตอนเรียนตอนอะไรมันก็ช่วยพี่ไปเยอะ คุณคุณเพื่อนสินะ เออ แต่จะว่าก็ว่าเหอะแชทคือคือของที่ให้รีวิวนาฬิกามันราคาตั้งเจ็ดแปดพันอ่ะ <laughs> กูกูก็แบบเออแค่แค่นั้นก็พอแล้วอ่ะ มันไม่ต้องมีอะไรก็ได้อ่ะ
I could really go for a nap.
มันโกดกูแฟดสมการเดิม มันไม่โกดกูไม่แฟด
Left hand! Shieldy. Huh? Ugh. Oh, guess I'm going this way now.
Hope it's not dented.
โอ้โห โดนไปหลายฮิตเลย จบแล้ว จริงนะ คือ Ghost patch นี้แม่งแม่งอยู่นานไปเว้ยแชท nerf ด้วยขอร้อง
I wish they'd give up trying to stop me, but I can understand their position.
ทีม wave นิดนึงแล้วกลับบ้าน poppy เล่นยากไหมครับ ไม่ยากเลย ตามตามที่เองเห็นนะ คือมันแนวคิดเดียวกับแพนคือเราต้องไม่โดน damage เยอะ แล้วก็ในขณะเดียวกันทำ damage ใส่เขาได้ คือระยะ skill หนึ่งมันไกลอ่ะ เห็นอย่างนี้คือมันไกลกว่าตีปกติ แล้วเราก็มีโล่ที่โยนใส่กระบาลเขาด้วย เจอรี่หายครับ เกิดอะไรขึ้น
Now, back.
หลุดเหรอเจอรี่ รักนะครับ หมูเต๊ะเออเออเอออะไรสอนคุม mana หน่อยครับ ตอนนี้พี่ก็ยังเมด manage mana ตัวเองไม่ดีเหมือนกันแหละ
Backing down. What do
อันเดนเวลสี่พี่เวลหกเริ่มมาได้ดีเหมือนเจอรี่จะหลุดไปช่วงหนึ่ง
You're in my way. Shieldy.
เพิ่งมาดูชนะ matchup ทันเดอร์ได้ยังไงเหรอครับ poppy มันชนะตัวตีใกล้หลายๆตัวอยู่แล้วนะแจ็คน่าจะดึง creep ไปพี่หน่อยเนาะ
Swing until you hit something.
โอเค ผมนึกว่า poppy เคาน์เตอร์ตัวพวก dash เยอะๆ นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ poppy เอาจริงๆ มันตรงๆเดียวกับ pantheon นะ ตัวมันไม่ค่อยแพ้ใครเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ damage มันจัดจริงๆอ่ะ อย่างดาเลียส
Fight? Where's my hammer?
เซตเซตรักแม่ เซตตั้งมวยปั้มอะไรอย่างเงี้ย
I'm in one hundred.
แพ้ทางคนอย่างเธอด้วยดีๆ เล่นไปเล่นไปแช ทกำลังเงียบๆ
That's everything, right? Move it!
โอ้โห เสียสองอย่างนี้แล้วไม่ได้นี่หยาบจัด อ่านหนังสือสอบหรือไต่แรง ที เอฟ ที อ่าน หนังสือสอบสิว่าฮัลโหล
Every step is close.
ไม่ต้อง sorry นะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้พี่ไม่ได้อยู่แล้ว ที่ออกอะไรดีเอ่ย ไลฟ์ไม่น่าแรงเท่าไหร่มั้ง
Wait, what?
ขึ้นซันไฟมาเลยดีกว่าหมูเต๊ะมีคลิปสอน macro เกมบ้างไหม macro เกมสารภาพตามตรงพี่ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะ พี่เลยไม่ได้มีสอน macro เกมอะไรเท่าไหร่ สิ่งที่พี่รู้มีแค่นี้เลยก็คือ เวลาจะ rotate lane ไปไหน แค่ดูว่าเรามี teleport ไหม ถ้ามี teleport ไปอยู่เลนตรงข้ามกับ object แค่นั้นแหละอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนทำ vision ใช้ vision นั้นให้เป็นประโยชน์ไปดักไปอะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดเราเป็นแท้งสิ่งที่เราควรทำคือเอาหน้าไปแหวกพุ่มให้เพื่อนเพราะเราเอาอึดสุดแล้วอ่ะจะให้ support ไปไปเดินแหวกพุ่มดุมๆทำ vision คนเดียวอาจจะยากเกินไป เคลียร์ vision เคลียร์อะไรก็แล้วแต่เออพี่พี่รู้แค่นั้นแหละแบบไอ้พวก basic พื้นฐานน่ะ
Not dead.
รู้รู้แค่เท่าที่ รู้แล้วเล่นได้ คือแจ็คมันทุบจริง ทำไมหน้าชัดขึ้นแปลกๆเอออันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่เบ้าแสงจากจอจอจอสองมาไม่งั้นแม่งมืดไป เป็นไงมั่งหายไปตั้ง
I hope the hero likes me.
นานตั้งสี่วันก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยสี่สี่วันมันไม่ทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้หรอกนะนัวคิดว่าไง ถ้าสี่วันแล้วกูกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยกูว่าจะดูชั่วเกิน หมายถึงเหนื่อยไหมอะไรอย่างนี้ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
Me? The hero? Nah, that's ridiculous.
ออกอะไรชิ้นสองครับ Sunder Sky พี่ว่าชิ้นชิ้นเดียวพี่กันได้สามตัวแล้วอะพี่ว่าไลท์ ไลท์มันไม่ได้ damage แรงขนาดนั้น อะ
I sure do a lot of walking.
หมูหมูฟานได้สเปคผู้หญิงแบบใหม่แล้วนั่นก็คือ
Should
นั่นคืออะไรครับฟาน
probably take cover.
ผมแพ้ผู้หญิงเดียวหัวหม่งลูกไปตองอันนี้ข่าวอะไรอีกวะเนี่ยกูไม่ได้ติดตามนะเว้ยอย่ามาเล่นมุกข่าวสารบ้านเมืองกับกู ทักทายสวัสดีร็อก มี ที พี อยู่ครับ ที่อยู่เล่นกับป่าให้ป่าละเวท อูกองไปเรื่อยๆเนี่ย
Careful, this pack's a wallop.
บ้านแตกหมดอะกูพูดเลย พี่อะ เอางั้นเหรอ กูไม่เหลือมานานแล้วจ้า ฮู้ฮู้ฮู้ นาทีชีวิต ว้าว ไล่ไม่ทัน
Okay, I admit
พี่เอาเว็บนี้ ให้คนสักคนหนึ่งฟาร์มแล้วกัน
I'm lost.
ว้าว What the hell เฮ้ยมัน
Sometimes
กูด้วย ว่าไหลเริ่มแรงแล้วขอโทษที่หมิ่น
to the face.
อุ้ย สวยหล่น มึงตายได้แบบ ก็เหมือนเหมือนแบบอยากคนคนอยากวิ่งไปตายอ่ะคนออกอะไรมากันไลท์ระหว่างโลเวกับ Force of Nature Force of Nature เวบอกสแตทกากเอาลูเกิลมาก็ได้มั้ง ที่ได้มาแล้วว่ะ Thunder Sky เขาบอกว่าของนี้เท่ ดูครั้งแรกค่ะผู้หญิงไม่ชื่อจอนนี่นะจอนจำไว้ด้วยเขาหลังมาขอเนียนกว่านี้
Not. Not so fast.
มันไม่ตายอีกเหรอฮัลโหล
Here goes everything.
ป้อมที ทีป้อมให้กูที
My hair.
ยิ้มหน่อย อุ้ยไปแล้ว ที่หายแล้วพวกกูโยนเนี่ยตัด เอ็ม บี ว่ะ วงต่อ
Whoa! You're a big fella.
แบกนะจังหวะนี้พอสมควร แต่มังกรมันแบก damage ไว้หมดเลยดิ มันพ่นแบบแบแบแบ โอ้ที่ลืมเห็น อยากจะอ่างแช็คมากๆ พี่ดำทำเว็บบนแป๊บตันกลางไม่น่าขึ้นถูกต้องไหม
Oh, you like to fight?
ฮัลโหล
Not yet.
เฮ้ย ขอได้เปล่า ถ้าได้นี่ปกคลิปเลยตัด
You'll get me next time.
นี่มึงไวเกิน
All right.
ไวเกินลูก
I know you're out there.
นี่ปกคลิปกู นี่ <laughs> ปกคลิปหมู poppy เพนต้าทำได้ยังไง ตอนไฮไลท์ตัดมาเจอกูตะโกนปกคลิปปกคลิปอยู่อะคนดูช็อก เราสามารถดันอันนี้ได้ไหม
Ready, Hammer?
ดันยากจัด
Better get your guard up. Got it.
มันไม่ติดเฉย มังกรโคตรแรงสุดๆอะแต่ค่าหัวพี่เจ็ดร้อยคิดว่าไงตอนนี้ <laughs> ไม่เอาคลิป poppy ไม่